อ่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนนะครับพบกับผมนายจัสเซคอนนะ เรายังคงอยู่กับคอนเทนต์ใหม่ประจำเมืองพันนครนี่ สองจุดศูนย์ กันอยู่เนาะซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยเราคุยไปถึง relic ใหม่ สอง เซตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็สามารถแวะไปดูกันได้ว่า relic อันไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ส่วนในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันที่ในส่วนของร้านค้า แอล ซี กัน เพราะว่าร้านค้า แอล ซี ใหม่ของพันนครนี่ สองจุดศูนย์ เนี่ยมีการอัปเดตเข้ามาใหม่ถึง เจ็ด ใบเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นทุกคนก็คงสงสัยเนาะว่ามี light cone อันไหนบ้างนะครับที่เราสามารถแลกมาแล้วก็หยิบมาใช้งานได้ ซึ่งในคลิปนี้พอจอก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าทั้ง เจ็ด อันนี้เนี่ยในเชิงของ meta มีอันไหนบ้างที่เราสามารถแลกมาใช้งานได้บ้างอ่ะพอทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อย่ามารอช้าดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องพอจอไว้แล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย เค โอ เพ ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า หนึ่งแสน ราย เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทาง website ของทาง เค โอ เพ ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย อย่าลืมนะ เป๊ะคุ้มเป๊ะฉลาด ต้อง เค โอ เพ ทีเดียวเลยนะ มาเริ่มต้นจาก light cone สายทำลายล้างกันก่อนกับตัวของ Flame Afar นะครับซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว light cone อันนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สวมใส่ของเราเนี่ยมีการโดนลดเลือดนะครับจากวิธีอะไรก็ตามเนาะจาก skill ของตัวเองก็ได้หรือว่าถูก monster โจมตีก็ได้เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีการ heal คืนให้กับตัวละครที่สวมใส่ light cone อันนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแถมที่วางซ้อนห้าเนี่ยเรายังจะได้ damage bonus เพิ่มขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเกิดเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยเป็นเวลาสอง turn ต้องบอกว่าเป็น light cone อันหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับ Blade นะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยสำหรับ light cone สายฟรีของ Blade เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีดีมากใช่ไหมครับ ใครที่ไม่ได้เปิดประจำตัวเนี่ยก็ต้องหันมาใช้ตัวของ Secret Wow ซึ่งก็ถือว่าเป็น light cone Limited ใช่ไหมครับ กว่าจะหาวางซ้อน ห้า ก็หาได้ยากมากๆ แถมตัวของ Secret Wow เองก็ยังมี uptime ที่แย่มากๆด้วย เพราะเราจะได้ uptime ของ Damage Bonus ได้เต็มๆเนี่ยก็ต่อเมื่อเลือดของเรามันต่ำกว่าตัวของ monster ซึ่งถ้าคุณเล่น Blade คู่กับตัวละคร heal อะไรแรงๆสักตัวหนึ่งเช่นหลัวชาอะไรแบบนี้ไอ uptime ของ Secret Wow มันก็จะไม่ได้ใช้งานเลยนั่นเองอ่ะซึ่งพอเรามี light cone อันนี้มาเนี่ยนะครับ ถ้าทุกคนลองดู damage เปรียบเทียบกันเนาะ ก็จะเห็นว่ามันใกล้เคียงกับตัวของ Secret Wow คัดห้าอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ผมคำนวณตรงนี้เนี่ยก็เป็น Secret Wow ที่ uptime ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่ามันทำได้ยากมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับ ว่าสำหรับคนที่เล่นเอ่อตัวของ Blade คู่กับตัวละครที่ heal แรงๆ เช่นตัวของหลัวชา นั่นหมายความว่า Secret Wow คัดห้าเวลาที่เอาตัวของ Blade ไปเล่นคู่กับหลัวชาจริงๆเนี่ย uptime มันเรียกได้ว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว การมี light cone อันนี้มาเนี่ยก็ช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับ light cone อันนี้อาจจะมีข้อเสียนิดหน่อยสำหรับ Blade เนาะก็คือ uptime ของตัว light cone กับตัวของ skill ของ Blade เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกันมาก เพราะว่าตัวของ Flame Afar เนี่ยสามารถ buff damage bonus ได้ทั้งหมด สอง turn ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว skill ของ Blade เนี่ยมัน buff การโจมตีปกติทั้งหมด สาม turn ซึ่งก็อาจจะมี turn สุดท้ายเนาะที่ damage มันอาจจะ drop ลงไปบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้ว cal damage โดยภาพรวมออกมาก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ และก็อย่างที่บอกนะครับว่าพอมันเป็น light cone สายฟรีปุ๊บก็ทำให้เราไม่จำเป็นต้องมานั่งหาขัดเกลาของ Secret Wow อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับคนที่มี Blade แล้วก็ ไม่ได้เปิดประจำตัวนั่นเอง อีกตัวละครหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ก็จะเป็นตัวของคาร่านะครับ คาร่าก็มี mechanic เล่นกับเรื่องของการที่ว่า monster โจมตีคาร่ามาแล้วก็จะเกิดการสวนกลับใช่ไหมครับ ซึ่งก็การโจมตีของ monster ก็ทำให้เกิดการลดเลือดอีกเหมือนกัน ก็ช่วยทำให้คาร่าเนี่ยเข้าถึง damage bonus ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ตัวของ light cone อันนี้ดีสำหรับคาร่ามากๆเลย ก็เป็นตรงที่ว่าไอตัวของ buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยมันกินเวลา สอง turn ใช่ไหมครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วตัวคาร่าเนี่ยเราไม่ได้ทำ speed กันอยู่แล้ว นั่นหมายความว่ากว่าจะครบ สอง turn ของคาร่าเนี่ยเราก็สามารถใช้ buff ตรงนี้ไปได้เยอะมากๆแล้วจริงๆนะครับ เพราะงั้นก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับคาร่าแต่ว่าโดยรวมแล้วก็อาจจะดีไม่เทียบเท่ากับตัวของ Orion เนาะ ยังไงซะตัวของ Orion เนี่ยก็แจก เอ ที เค ได้เยอะมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวคาร่าเองก็เป็นตัวละครที่ scaling ตาม เอ ที เค อยู่แล้วด้วย เพราะงั้นก็ถามว่า light cone อันนี้เป็นการอัปเกรดจากตัวของ Orion ไหมคำตอบก็คือไม่นะครับโดยภาพรวมแล้วจะเบากว่าอ่ะแต่ว่าข้อดีก็คืออ่ะสำหรับคนที่มีตัวละครทำลายล้างหลายๆตัว ซึ่งอาจจะมีตัวละครทำลายล้างที่อยากใช้ออริออนอยู่ คาร่าก็สามารถหนีมาใช้เป็นตัวของเฟรมอัลฟาได้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ดีสำหรับคาร่าคือ มันมีเรื่องของการ heal ตัวคาร่าคืนด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ก็ทำให้คาร่าสามารถ tank damage ได้มากขึ้นอีกนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะนึกถึงอีกหนึ่งตัวละครใช่ไหมครับที่มี mechanic เกี่ยวกับเรื่องของการลดเลือดอีกเหมือนกันก็คือตัวของอารันแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าตัว skill ของอารันเนี่ยมันลดเลือดได้ไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะนั่นหมายความว่า perk อาวุธตรงนี้สำหรับอารันเนี่ยก็ทำงานได้ยากมากๆเพราะงั้นส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของ light cone สายลบล้างกันบ้างอย่างตัวของ It's Showtime นะครับ light cone อันนี้นะครับจะทำให้เมื่อผู้สวมใส่ของเราเนี่ยทำการแปะ debuff ใส่ตัวของ monster ก็จะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยได้ stack trick นะครับซึ่ง stack trick ตรงนี้สามารถเก็บสะสมได้ทั้งหมด สาม ขั้นด้วยกัน แต่ละขั้นก็จะให้ damage bonus กับตัวละครอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ effect trick ตรงนี้จะสามารถอยู่ได้แค่ turn เดียวเท่านั้น แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ผู้สวมใส่ของเรามีค่า effect hit rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เขาก็จะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เงื่อนไขในการใช้งานของ light cone อันนี้เนี่ยก็คือผู้สวมใส่ของเราจะต้องมีความสามารถในการแปะ debuff ในทุกๆ turn นะครับ เพราะว่า effect trick ตรงนี้สามารถอยู่ได้แค่ turn เดียวเท่านั้น ถ้าตัวละครของเราไม่สามารถแปะ debuff ได้ทุก turn เนี่ย เราจะไม่สามารถเก็บ stack จนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้ เพราะงั้นก็จะเป็นเรื่องที่แย่มากๆ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือ light cone อันนี้เป็น light cone สาย damage ใช่ไหมครับ ซึ่งตัวละครณปัจจุบันที่เป็นตัวละครสายลบล้างและอยากทำ damage เนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีกลุ่มของตัวละครทำ dot damage ใช่ไหม เช่นตัวของแซมโปลูก้ากุยไนเฟิร์นกาฟกาหรือว่าตัวของแบ็กสวอนเป็นต้นอ้อแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่สามารถทำ damage ได้เหมือนกันก็คือตัวของเวลเนาะซึ่งเงื่อนไขแรกติ๊กผ่านใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวละครพวกนี้ก็สามารถแปะ debuff ได้ทุก turn อยู่แล้ว เพราะงั้นเราก็จะได้ damage bonus สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเต็มๆอ่ะแต่ว่าถ้าเราลองดูเทียบกับตัวของ light cone สายฟรีอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของเฟอร์มาตาทุกคนก็เห็นนะว่าเฟอร์มาตาเนี่ยมีความสามารถในการแจก buff ที่เยอะกว่าใช่ไหมครับ damage bonus ก็ได้ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เยอะกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีเรื่องของการเอ่อให้ break effect ด้วย ตรงนี้ก็เอาไปใช้ทำ damage ได้เหมือนกัน นั่นหมายความว่า It's Showtime จะดีกว่าเฟอร์มาตาได้ ก็ต่อเมื่อ perk อาวุธ part หลังเนี่ยสามารถใช้งานได้ ก็คือเราต้องทำ Effect Hit Rate ให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เพื่อให้เราได้รับ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายเนาะว่าตัวละครที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ทั้งหมดนั้นเนี่ยมีน้อยตัวละครมากๆนะครับที่จะอยากทำ Effect Hit Rate ถึง แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ลูก้า กูไนเฟินแล้วก็แซมโปตัวละครพวกนี้ก็อยากทำแค่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ส่วนตัวของกราฟกาก็อยากทำแค่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ตัวของเวลเองก็อยากทำแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง อาจจะมีแค่ตัวละครเดียวเท่านั้นนะครับที่เราทำได้สูงขนาดนั้นเนาะก็คือตัวของเอ่อแบ็กสวอตนะครับที่ต้องการ effect hit rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ว่าถึงแบ็กสวอตจะอยากทำ effect hit rate เยอะๆใช่ไหมครับแต่ก็ต้องเข้าใจเนาะว่า light cone อันเนี้ย It's Show Time เนี่ยมันไม่ได้แจกในส่วนของ effect hit rate ให้กับเราเลย นั่นหมายความว่าเราจะทำ effect hit rate ให้กับตัวของ Black Swan ได้ยากมากๆนะครับเราต้องฟาร์ม relic หนักมากๆจริงๆ ซึ่งการที่เราต้องมานั่งเสีย stat ในการฟาร์ม relic ให้เยอะในส่วนของ effect hit rate ให้ได้เยอะมากๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราจะเสีย stat อื่นๆไป ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ ที เค หรือว่า speed อะไรแบบนี้โดยภาพรวมแล้วเราก็เลยไม่ได้ทำให้ Black Swan ของเราแรงขึ้นสักเท่าไหร่เพราะงั้น light cone อันนี้โดยรวมแล้วก็เลยไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องอย่าลืมเนาะว่าตัวละครสาย damage ที่เป็น path ลบล้างเนี่ยมันมี light cone นะครับที่ดีกับตัวละครพวกนี้อยู่ ก็คือในส่วนของ Good Night Sleep Well แล้วก็ในส่วนของ Eye of the Prey นะครับ เพราะงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆมีสอง light cone อันนี้อยู่ใน ไอ ดี ของเราเนี่ยไอส่วนของ It's Show Time ของเราก็จะไม่ได้ใช้แล้วก็นอนคลังนั่นเอง ดังนั้น light cone อันนี้ก็ไม่ใช่ light cone ที่ดีในการแลกมาใช้งานนะครับ อ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของ light cone สายปัญญากันบ้างอย่างตัวของ The Day the Cosmos Fell เนาะ light cone อันนี้นะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้ผู้สวมใส่ได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าผู้สวมใส่เนี่ยทำการโจมตีใส่ monster ขั้นต่ำสองตัวเนาะแล้วก็ monster สองตัวนั้นเนี่ยมีจุดอ่อนที่ตรงกัน ก็จะทำให้ค่า Critical Damage ของตัวละครเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้ว light cone อันนี้ก็ถือว่าเป็น light cone ที่ค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่าเออในส่วนของ light cone เอฟ ทู พี เนี่ยนะครับมันก็มี light cone สายปัญญาที่ดีเหมือนกันใช่ไหมอย่างตัวของ Seriousness of the Breakfast คำถามคือระหว่าง สอง อันนี้เนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันคำตอบก็คือโดยภาพรวมแล้ว สอง อันนี้จะใกล้เคียงกันมากๆนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นในกรณีของจิ้งหยวนก็ได้นะครับสำหรับจิ้งหยวนเนี่ยตัวของ The Day the Cosmos Fell เนี่ยโดยภาพรวมแล้วแรงน้อยกว่าตัวของ Seriousness of the Breakfast อยู่นิดหน่อยนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาจิงหยวนไปเล่นคู่กับตัวของ ruan mei นะครับที่มีความสามารถในการแจก damage bonus ให้กับเราเยอะมากๆแล้วเนี่ยจนทำให้ buff ของ Seriousness of the Breakfast เนี่ยมาส่งผลน้อยลงใช่ไหมครับตัวของ The Day the Cosmos Fell ก็จะดูดีขึ้นมาเนาะเพราะงั้นโดยสรุปก็คือ สอง อันนี้เนี่ยโดยภาพรวมแล้วดีใกล้ๆกันนะครับค่อนข้างขึ้นกับทีมพอสมควรเหมือนกันอ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของ light cone ล่าสังหารกันบ้างอย่างตัวของ Final Victor นะครับ light cone อันนี้นะครับให้ เอ ที เค เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สวมใส่ทำการโจมตีติด cri ปุ๊บก็จะมีการเก็บ stack Good Fortune ขึ้นมาโดยสามารถเก็บได้สูงสุด สี่ ครั้ง แต่ stack นะครับก็จะเพิ่มค่า Critical Damage ให้ตัวละคร สิบสองเปอร์เซ็นต์เพราะนั่นหมายความว่า light cone อันนี้จะแจก Critical Damage ให้เราได้สูงสุดถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็ไอ้ buff สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Critical Damage ตรงนี้เนี่ยก็จะหายไปเมื่อจบ turn ของตัวละคร carry ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวละคร carry ที่สามารถใช้ light cone อันนี้ได้ดีเนี่ยต้องเป็นตัวละคร carry ที่มี skill ต่อสู้ที่มีหลายฮิตเนาะพอยิ่งมีหลายฮิตเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราก็สามารถเก็บ stack Good Fortune ได้เยอะมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นตัวละครตัวแรกที่สามารถใช้ light cone อันนี้ได้ดีมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโทปาสนะครับเพราะ skill ต่อสู้หมูดัมบี้ของเขาเนี่ยมีถึง แปดฮิตเต็มๆเพราะงั้นก็สามารถเก็บในส่วนของ stack Good Fortune ได้ดีมากๆเลยทีเดียว และถ้า skill ต่อสู้ในครั้งนั้นมีการเร่ง action ของหมูดัมบี้ขึ้นมาทำให้เขาสามารถ action ได้อีกเนี่ยนะครับไอการโจมตีต่อเนื่องตรงนั้นก็จะได้ Critical Damage ไปอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะว่ามันยังไม่ถือว่าจบ turn ของโทปาสนั่นเอง ดังนั้นโทปาสเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับตัวละครต่อมาที่สามารถใช้งานได้ก็จะเป็นตัวของเซเล่เนาะเพราะว่าเซเล่เนี่ย skill ต่อสู้ของเขาก็มี สี่ฮิตใช่ไหมครับก็สามารถเก็บ stack Good Fortune ได้ดีพอสมควร แล้วก็ถ้าเราทำการกด skill ultimate ต่อหลังจากที่เราทำการกด skill ต่อสู้เลยเนี่ยไอ skill ultimate ตรงนั้นเนี่ยก็จะได้ critical damage จากตรงนี้ไปด้วยนะครับและนอกจากนี้เนาะถ้าสมมติว่าเซเล่ทำการสังหารศัตรูได้ ก็จะมี passive resurgence เกิดขึ้นมาใช่ไหมครับก็คือตัวของเซเล่ก็จะได้ turn แถม ซึ่งไอ turn แถมตรงนี้มันไม่นับว่าเป็น turn ใหม่เนาะก็ทำให้เราสามารถใช้งาน critical damage ตรงนี้ได้ต่อนั่นเอง เพราะสำหรับเซเล่เนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับอ่ะอีกตัวละครหนึ่งที่ใช้งานได้ดีก็จะเป็นตัวของตั้นเหิงนะครับ skill ต่อสู้ตั้นเหิงก็มี สี่ฮิตเหมือนกัน ก็สามารถเก็บ stack Good Fortune ได้ค่อนข้างดีอ่ะแต่ว่าตั้นเหิงเนี่ยก็มีข้อเสียอยู่เนาะก็คือตัวของตั้นเหิงมันมี passive ข้อหนึ่งใช่ไหมครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้รับ buff ไปเนี่ยไอการโจมตีครั้งต่อไปของเขาก็จะได้ค่าทะลวงต้านลม นั่นหมายความว่าหลังจากที่ตั้นเหิงได้รับ buff มาแล้วเนี่ยพอถึง turn ของตั้นเหิงปุ๊บเราก็อาจจะอยากใช้เป็นตัวของ skill ultimate ใช่ไหมเพราะว่าตัวคูณมันค่อนข้างสูงแล้วก็สามารถใช้ buff ทะลวงต้านลมได้ค่อนข้างดี แต่ว่า skill ultimate ของตั้นเหิงเนี่ยมีแค่ฮิตเดียว นั่นหมายความว่า Final Victor ก็จะส่งผลได้ค่อนข้างน้อย ดังนั้นตั้นเหิงก็จะมีข้อเสียตรงนี้นะครับอ่ะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็พอจะใช้งานได้อยู่ อีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวของหยานชิงนะครับ เพราะว่า skill ต่อสู้ของเขาก็หลายฮิตเหมือนกัน เพียงแต่ว่าหยานชิงอาจจะใช้ light cone นี้ไม่ค่อยดีมาก เพราะว่าตัวละครนี้มีค่า cri เยอะอยู่แล้วนะครับ ตัวของ passive ของหยานชิงมีการแจกค่า cri rate เยอะมากๆใช่ไหมทำให้เราสามารถ stack critical damage จากตัวของ relic ได้ค่อนข้างเยอะ เพราะงั้น buff critical damage สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์จากตัวของ Final Victory เนี่ยก็เลยส่งผลค่อนข้างน้อยกับตัวของหยานชิงนั่นเองนะครับ เพราะงั้นก็ตัวละครนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้เหมาะอะไรมาก ส่วนตัวละคร carry ล่าสังหารที่เหลือนะครับก็คือตัวของชูฉางแล้วก็ด็อกเตอร์เรโชเนี่ยต้องบอกว่า skill ต่อสู้ของ สอง ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีจำนวนฮิตค่อนข้างน้อยจริงๆนะครับด็อกเตอร์เรโชมีแค่ฮิตเดียวใช่ไหมครับแล้วก็ตัวของชูฉางก็มีแค่ สองฮิตนั่นหมายความว่าเขาสามารถเก็บ stack Good Fortune ได้ค่อนข้างน้อยเนาะดังนั้น สอง ตัวละครนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับอ่ะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วต่อให้ผมจะบอกว่าตัวของ Final Victor จะดีกับตัวละครอย่างเซเล่โทปาสอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่เมื่อเทียบกับตัวของ Cruising in the Stellar Sea เนี่ยนะครับไอตัวของ light cone จากร้านค้าเฮอร์ต้าอันเนี้ยก็ยังคงดูดีกว่าอยู่นั้นตัวละคร carry ตัวไหนที่ใส่เป็นตัวของ light cone จากร้านค้าเฮอร์ต้าอยู่เนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวของ Final Victor เนาะเพียงแต่ว่า Final Victor เนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าสมมติว่า ไอ ดี ไหนมีตัวละครล่าสังหารมากกว่า หนึ่ง ตัวใช่ไหมครับก็ให้ตัวหนึ่งถือเป็นตัวของ แอล ซี ร้านค้าเฮอร์ต้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งใส่เป็นตัวของ Final Victor พอถ้าเทียบตัวของ Final Victor กับ light cone สายฟรีอีกอันหนึ่งอย่างตัวของ River Flow ใช่ไหมครับก็ Final Victor ค่อนข้างดีกว่ามากๆดังนั้นก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้เล่นสายฟรีนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นในส่วนของ light cone สายประสานอย่างตัวของ Dreamville Adventure กันบ้าง light cone อันนี้จะช่วยทำให้เมื่อผู้สวมใส่ทำการโจมตีปกติใช้ skill ต่อสู้หรือว่า skill ultimate มันจะมีการ buff damage bonus ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งทีมนะครับตามประเภทการโจมตีของที่ผู้สวมใส่ของเราใช้งาน ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมใช้ light cone นี้ให้กับตัวของทิงยุนใช่ไหมครับแล้วทิงยุนของผมใช้การโจมตีปกติปุ๊บทั้งทีมของเราเนี่ยก็จะโจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทิงยุนของผม skill ultimate มาพอดีใช่ไหมครับแล้วก็ผมใช้งาน skill ultimate ไป ก็จะกลายเป็นว่าเพื่อนร่วมทีมของเราทั้งทีมจะได้ damage bonus ของ skill ultimate เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แทน ส่วนไอ้ buff การโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนต้นเนี่ยก็จะหายไปนั่นเอง โดยภาพรวมแล้ว light cone อันนี้ไม่ค่อยน่าใช้อย่างแรงเลยนะครับพอ buff ที่แจกเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือมันจะใช้คุ้มได้จริงๆ ก็ต่อเมื่อทีมของเราเนี่ยมีคนใช้งาน buff นี้เยอะๆเนาะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราเล่นตัวละคร carry หลายๆตัว แต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นตัวละคร carry สองตัวนั้นที่เราเล่นคู่กันเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ skill ประเภทเดียวกันอีกเพราะ light cone อันนี้สามารถ buff ได้แค่การโจมตีประเภทเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็น light cone อันนึงที่สามารถใช้งานได้ยากมากๆแถม light cone สายประสานสำหรับสายฟรีเนี่ยมันมีอันนึงที่ดีมากๆเลยอย่างตัวของ Merching Clock ใช่ไหมครับหลายๆตัวละครสายประสานก็อยากจะใช้ light cone อันนี้เพราะมันช่วยในเรื่องของพลังงานทำให้ตัวละครประสานของเราเนี่ยสามารถกด ulti ได้ไวดังนั้น light cone อันนี้ที่แจก damage bonus ได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจึงไม่น่าใช้อย่างแรงนะครับอ่ะต่อมามาดูในส่วนของ light cone สายอนุรักษ์กันบ้างนะครับ อย่างตัวของ Destiny Thread for Woven light cone อันนี้นะครับมีส่วนช่วยทำให้ Effect Resistance ของตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุกๆค่า Defense หนึ่งร้อย หน่วยเนี่ยผู้สวมใส่ของเราก็จะมี Damage Bonus เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์โดยสามารถ stack ได้สูงสุด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เทียบเท่ากับ Defense ประมาณ สี่พัน นั่นเองเนาะซึ่งต้องเข้าใจเนาะว่าณปัจจุบันนะครับตัวละครสายอนุรักษ์ที่ scaling ตาม Defense ยังไม่ได้มีตัวละครไหนที่สามารถทำเอ่อ Defense ได้หนักขนาดนี้เนาะเพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าเรา stack แต่ Defense ไม่ได้ใช่ไหมครับตัวละครอนุรักษ์หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็อยากจะทำ speed เพื่อให้ turn ของตัวเองเยอะขึ้น จะได้สามารถเก็บ ulti แล้วก็กดไม้ตายได้บ่อย ๆ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือตัวละครสายอนุรักษ์ที่มี potential ในการทำ damage เนี่ยณปัจจุบันมันยังไม่มีนะครับยังไม่มีตัวละครไหนเนาะที่เอามาทำเป็นตัวละครสาย damage แล้วมัน work จริง ๆ นะครับก็อาจจะต้องรอตัวละครสายอนุรักษ์ในอนาคตที่มีความสามารถในการทำ damage ที่ดีออกมาอีกทีนึงณปัจจุบันยังไม่มีตัวละครที่สามารถใช้งานได้นะครับ อ่ะต่อมานะครับมาดูในส่วนของ light cone สายเฟื่องฟูกันบ้างอย่างตัวของ What is Real นะครับ light cone นี้มีส่วนช่วยในการทำให้ break effect ของตัวละครที่สวมใส่เพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สวมใส่ทำการโจมตีปกติไป ก็จะมีการฟื้นฟูเลือดของตัวเองที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นั่นเอง ก็จะเห็นว่า light cone นี้โดยภาพรวมแล้วก็เป็นการโฟกัสตัวเองเป็นหลักใช่ไหมครับให้ break effect ตัวเองสูงๆแล้วก็สามารถ heal ได้แค่ตัวเองเท่านั้น ซึ่งก็ขัดกับตัวละครสายเฟื่องฟูปกติใช่ไหมซึ่งหลักๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของการโฟกัสเพื่อนใช่ไหมครับทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรารอดตายได้เพราะงั้นณปัจจุบันก็เลยอาจจะยังไม่มีตัวละครที่สามารถสวมใส่ light cone อันนี้ได้เนาะก็อาจจะต้องรอตัวละครเฟื่องฟูในอนาคตนะครับที่อ่ะโอเคอาจจะมีความสามารถในการ break monster ดีๆ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้ break effect ได้คุ้ม แล้วก็อาจจะมี skill ที่ support เพื่อนเป็นหลักเนาะเพราะว่าตัวเองไม่ต้องสนใจแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าการโจมตีปกติของตัวเองก็สามารถ heal ตัวเองได้อยู่แล้ว ซึ่งก็ต้องรอกันต่อไปเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้เพื่อนๆเลือก light cone จากร้านค้า light cone ได้ดีมากขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วจะเลือกอะไรก็ขึ้นอยู่กับ ไอ ดี ของเพื่อนๆเนาะว่ามีตัวละครประเภทไหนเยอะอะไรแค่ไหนอะไรแบบนี้พอนก็ลองตัดสินใจดูแล้วกัน แล้วก็ต้องอย่าลืมด้วยนะว่า light cone อันเก่าๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Quid Pro Quo ไม่ว่าจะเป็นตัวของเอ่อ Seriousness of the Breakfast อะไรแบบนี้พอนก็อย่าลืมดูเทียบกันด้วยนะอ่ะส่วนว่าคลิปหน้าพอจอจะคอนเทนต์มาฝากทุกคนอีกเนี่ยก็อย่าลืมตามกันนะครับ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะไม่พลาดกันสำหรับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ